พบกับผมเลยนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม อ่าก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีโป่งธรรมดาและอยากเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแบบไม่ต้องเจาะง่ายๆนะครับผมนะวันนี้มีตัวนี้มาแนะนำเลยนะครับผมนะเป็นปิกอัพ แบบคาดนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นรุ่นไม่มี volume นะครับผมนะนี่เรามาดูด้านในกันเลยนะครับผมนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับด้านในนะครับผมนะด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะจะมีตัวอ่าปิกอัพนะครับผมนะแล้วก็จะเป็นตัวสายนะครับผมนะสามารถเสียบต่อเข้าลำโพงได้เลยที่เป็นหัวแจ็คแบบนี้นะครับสามารถเสียบได้เลยนะครับผมนะปรับเสียงได้หน้าตู้เลยนะครับ นี่ก็ตัวนี้นะครับเอาไว้คาดไว้ตรงกลาง sound-hole ของกีตาร์นะครับผมนะตรงกีตาร์มันจะมีรูนะครับผมนะตรงนี้จะเป็นตัวไว้ขัดกับไม้ด้านในนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับผมนะติดตั้งง่ายนะครับผมนะเปลี่ยนจากโป่งธรรมดาเป็นไฟฟ้าได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะ ก็เจ้าปิกอัพตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา ชุดละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจนะปิกอัพกีตาร์โปร่งนะครับผมนะราคาถูกนะครับผมนะก็เชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ นี่ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปิกอัพกีตาร์โปร่งด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ